ไม่น่ากลับดึกเลยกู โอทีก็ไม่ได้ วังเวงชิบเป๋งแถวเนี้ย เฮ้ยเมื่อไหร่จะถึงบ้านวะ กูเว้ย เชี่ยเชี่ยอะไรวะ เชี่ย เล่นกูแล้ว รอกันแต่หัววันเลยนะมึง
เอาไปยืนอะไรอยู่ตรงนั้นแล้วเข้าบ้านเร็วๆรอตั้งนานแล้วเนี่ยหิวคงหิวข้าว
กลับบ้านดึกขนาดนี้ ติดเถอะครับ จะได้ไม่ต้องคิดไปเอง